สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันครับ เมื่อวานนี้ครับตอนเช้าๆมีดินถล่มที่หน้าโรงพยาบาลวชิระ เอาอีกแล้วครับ หลายคนมาพูดกับผมบอกว่า หนุ่มเสลภูมิที่มันยุบมันเพราะอะไรเขาถามมาครับ ผมก็ไม่ใช่วิศวะ ผมก็เลยถามวิศวะ วิศวะเขาก็สันนิษฐานว่าอย่างนี้นะ ซึ่งหน่วยงานรัฐ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่ตอบ ก็ยังไม่ให้ความชัดเจนกับเรื่องนี้ คือ เราเห็นได้บ่อยว่าบางทีสะพานมันหล่น บางทีถนนมันยุบ เราเห็นหลายๆสถานที่ครับที่มันมีปัญหาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ในช่วงระยะการก่อสร้าง ซึ่งเราเป็นชาวบ้านเราก็ไม่รู้หรอกครับอยู่ทำไมมันร่วง อยู่ดีๆทำไมคานต่างๆเนี่ยมันร่วงลงมาครับ อย่าลืมว่าการก่อสร้างนี่ครับ ในอดีตนี่ครับ สมัยนายกยิ่งลักษณ์สมัยก่อนนั้นครับ ก่อนที่จะมีปฏิวัติรัฐประหารมานี่ครับ มันมีการควบคุมมันมีการดูแลอย่างใกล้ชิดครับเหตุการณ์ต่างๆมันถึงไม่ค่อยเกิดครับ พอมาหลังๆนี่ครับ มีการไปปฏิวัติรัฐประหารกันเกิดขึ้นครับ คณะปฏิวัติรัฐประหารก็เอารวบรวมงานก่อสร้างทั้งหมดนี่ครับ งานรับเหมาสร้างถนนสร้างสะพานต่างๆนะครับ มาวางไว้บนโต๊ะนะครับ เอามาวางไว้บนโต๊ะ เพื่อพูดง่ายๆก็หาผู้ที่จะมารับเหมาต่อนั่นแหละ พูดง่ายๆเอามาตีเมืองขึ้นซะก่อนนะฮะก็มาทำโครงการครับนะ turnkey นะฮะแล้วก็ให้ผู้รับเหมานี่ครับ สามารถเปลี่ยนแบบ เขียนแบบเองได้ มันก็เลยเกิดปัญหาไงครับ ไม่มี consult คือการตรวจสอบมันก็ไม่รอบคอบไงก็หวังประโยชน์อย่างเดียวครับ จะเอาเงินอย่างเดียว แต่ประเทศชาติจะเสียหายยังไง ไม่ได้สนใจครับ หลายคนบอกว่ามันเป็นที่ดินหรือเปล่าหนุ่มเสลภูมิ มันเป็น ด้วยการที่มันมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรือเปล่าครับ คือสมัยก่อนนะ การที่จะก่อสร้างต่างๆเนี่ยครับ บริเวณก่อสร้างต่างๆเนี่ยเขาจะติดเซ็นเซอร์หลายตัวเลยนะ มันมีการเคลื่อนตัวของดินหรือเปล่า นะครับ พูดง่ายๆจับตาดูนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ มันจะเกิดภัยพิบัติหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ นะแต่ตอนนี้ มันขาดพวกนี้ไปหรือเปล่า ซึ่งเราก็ได้เห็นนะครับ ผมมันน่ากลัวนะครับ ความเสียหายมันเกิดขึ้นนะครับมันไม่เสียหายเฉพาะโครงการอย่างเดียวนะครับพี่น้องประชาชนสัญจรไปมา ถนน สามเสนครับทั้งเส้นเลยครับต้องปิด ทำไงล่ะครับ เห็นนายอนุทินชาญวีรกูลออกมาบอกว่าต้องใช้เวลาเป็นปีเลยนะการแก้ไขนะ และเราก็ยังไม่ได้รับคำตอบเลย ว่าในอุโมงค์นะครับที่ดินถล่มลงไปนะครับมันมีการทำงานอยู่หรือเปล่ามีชีวิตคนพวกคนงานอยู่ในตรงนั้นหรือเปล่าครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงการทำงาน เรายังไม่รู้ครับ ยังไม่มีใครแถลงครับ ซึ่งโครงการต่างๆนี่ครับที่มันตายใต้ดินกันครับที่เขาไม่แถลงให้เราได้รับทราบกันนี่ครับเป็นคดีความกันอยู่นี่เยอะแยะมากนะครับขุดไปเจอแก๊สระเบิดก็มี ข้างล่างเนี่ย ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้แล้วว่าโอ้โหโครงการเบ้อเร่อเลยครับ แล้วก็ยุบแบบว่าแหมต้องน่ากลัวมากครับ มันเป็นโพรงเลยข้างล่างเนี่ยฮะ ถ้า เราหลับตานึกดูว่า ถ้า ที่ดินที่มันสไลด์ลงไปนี้นะครับ มันเข้าไปในโพรงที่ก่อสร้างอยู่นะครับ มันก็ต้องมีการเก็บกู้ มันต้องเคลียร์ตรงนั้นก่อน แต่ถ้า นะครับ แต่ถ้ามันเป็น ชั้นน้ำบาดาล คือมันไหลลงไปในชั้นน้ำบาดาลครับ เราจะแก้ไขยังไงครับ เราก็ต้องแก้ไขด้วยการบล็อกน้ำก่อนครับบล็อกน้ำบาดาลก่อนครับไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ก่อสร้าง ไม่ใช่ว่าเราเห็นเป็นหลุมเป็นบ่อ เราจะโยนหินโยนทรายลงไปถมเลยมันไม่ได้นะครับ มันต้องบล็อกก่อนครับ บล็อกน้ำก่อนครับ เราถึงจะทำงานอย่างอื่นไปได้ครับ ไม่งั้นครับมันไม่จบ แต่เราต้องคิดแล้วครับว่า เอ๊ะ มันมีไม่กี่บริษัท ที่รับเหมาพวกนี้อยู่ครับ และทำไมนะครับ คนไทยเนี่ยครับ คนกรุงเทพมหานครต้องมารับกรรมซ้ำซากอยู่อย่างนี้เหรอครับ ต้องเผชิญชะตากรรม ขับรถไปบนถนนเมื่อไหร่คานจะหล่นใส่หัว เมื่อไหร่ปูนจะหล่นใส่หัว เมื่อไหร่ถนนจะยุบเหรอครับ จะไปโทษธรรมชาติก็ไม่ได้ครับ ญี่ปุ่นเขาก็แผ่นดินไหวบ่อยมากครับ ทำไมเรื่องนี้ ทำไมมันไม่เกิดกับประเทศเขาล่ะครับ ทำไมต้องเจาะจงมาเกิดที่ประเทศไทยประเทศเดียวล่ะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าหน่วยงานที่ให้สัมปทานไปเนี่ยครับละหลวมครับ เขาจะทำยังไงก็ได้ พี่น้องจะเห็นครับ บางทีไม่มีกั้นเลยซ้ำไปครับ ใช้เครนใช้อะไรไปเนี่ยครับ ปล่อยรถสวนกันไปสวนกันมา คนก็โบกบ้างไม่โบกบ้างครับ ตรงไหนล่ะครับ ความปลอดภัยของผู้สัญจรไปมาตามท้องถนนครับ นี่คือบริษัทรับเหมาในประเทศไทยครับ ไม่กี่บริษัทนะ ที่เราเห็นอยู่เนี่ย เกิดเป็นเด็กเป็นเล็กขึ้นมาครับ 10 กว่าความจำความได้เท่านั้นนะครับ จำได้แล้วครับ มีไม่กี่บริษัทหรอก ทำทางด่วนบริษัทอะไร รับเหมาสร้างตึกเป็นบริษัทอะไรครับ ซึ่งเราก็เห็นว่า 1 2 3 แม้แต่คนที่จ่ายงบประมาณ คนที่พูดถึงงบประมาณอยู่ครับ อย่างสภาผู้แทนราษฎร ก็ยังไม่สามารถเซ็นรับงานได้เลยครับ และจะให้คนไทยรับกรรมไปอย่างนี้เหรอครับ กับไอ้พวกห่าเหวทำระยำตำบอนกับประเทศอยู่เงี้ย ด้วยอานิสงส์ของใครครับ อานิสงส์บาปนะ ไม่ได้เอาอานิสงส์ความสุขความเจริญของประเทศนะ จะให้พี่น้องประชาชนรับกรรมอยู่อย่างนี้เหรอครับ นี่ขนาดหน่วยงานใหญ่ๆในประเทศเนี้ยมันยังมีปัญหาครับ คือหลายคนบอกว่าแหม ด่าหน้าเข้ามาเลยตระกูลชินวัตรเนี่ยโกงกิน คอร์รัปชันครับ แต่ตระกูลชินวัตรก็ไม่เคยทำให้ตึกถล่มตึกพังนะ ไม่เคยทำให้ถนนเนี่ยมันยุบตัวนะ เพียงแต่พวกคุณกล่าวหาเท่านั้นครับ ว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้ครับ แต่เนี่ยประเทศชาติเสียหายครับ ประชาชนเสียชีวิต และก็ประชาชนทั่วประเทศทั่วกรุงเทพมหานครเสียโอกาส ในการทำมาหากินด้วย อย่างนี้ไม่มีใครพูดครับ ปล่อยให้เขาสวาปาม ปล่อยให้เขาโกงกินอยู่อย่างนี้ มองไม่เห็น หรือมองเห็นแล้วก็ไม่สนใจครับ เพราะเราว่าเกลียดตระกูลชินวัตร รักตระกูลนี้ ตระกูลนี้มึงจะชั่วจะเลวมึงจะโกงจะกินกูก็ไม่ได้สนใจหรอก มึงทำตามสบายใจพวกมึง เอาอย่างนั้นนะครับ ประเทศต้องถือว่าตอนนี้ฮะ ต้องใช้คำว่าประเทศมันชิบหายไปแล้วนะ ทั้งระบบราชการ ทั้งการเมือง มันชิบหายไปแล้วครับ ยังมาลอยหน้าลอยตาครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ ไปรังแกแม้กระทั่งคนในคุก ที่รับโทษทันอยู่ แต่ไอคนที่มันโกงบ้านโกงเมือง กินงบประมาณอยู่ตอนนี้ ไม่เคยไปแยแสมันเลยครับไม่เคยไปเหลียวไปมองมันเลยว่า ไอ้พวกนี้ มันยิ่งสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ หนักขึ้นทุกวันหนักขึ้นทุกวันครับจนไม่เกรงกลัวอะไรแล้วครับ อย่างนี้รับได้ อย่างนี้ช่างมันครับ อย่างนี้ช่างหัวมันครับ คุณจะรอประเทศชาติมาล่มจมมึงไง เวลาเราออกมาพูดอย่างนี้ครับมึงเป็นนายแบกทักษิณอีกแล้วมึงเป็นนายแบก เพื่อไทยอีกแล้วมึงเป็นนายแบก ตระกูลชินวัตรอีกแล้วครับ มีคนพูดแบบนี้ครับ แต่ไม่ได้มองเจตนาเราเลยว่าที่เรามาพูดตรงนี้เราเปรียบเทียบให้เห็นระหว่างตระกูลชินวัตรกับพวกนี้ ใครครับ ที่ทำให้บ้านเมืองมันชิบหายอยู่ตอนนี้ คุณทนได้เหรอ ที่ออกดาหน้ากันมาบอกว่าคุณเป็นคนรักชาติปกป้องแผ่นดินปกป้องทรัพย์สมบัติของชาติ คุณพูดแต่ปากหรือเปล่าครับ คุณตอแหลหรือเปล่า เราก็ได้เห็นครับ นักร้องต่างๆตอนนี้ครับโอ้ยฮะ เงียบกริบ ไอ้พวกคนรักชาติทั้งหลายครับไม่เคยเอ่ยปากเลยครับตอนนี้ครับ ออกมาเป็นองครักษ์ พิทักษ์รัฐบาลใหม่ครับ ล่อรัฐบาลเก่าอยู่นั่นครับ ทั้งที่สังคมก็ออกมาครับ สื่อสารต่างๆออกมานะครับเปิดเผยความจริงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลเก่าเลยครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับแพทองธารมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับเศรษฐาเลยครับ มันเป็นเชื้อร้ายมาตั้งแต่ยึดอำนาจรัฐประหารมาแล้วครับ ไม่สำนึกนะ โยนขี้เข้ามาใส่เขาอีก ไม่ยอมรับครับ ทั้งที่ตัวเองนี่มองเขาผิดมาตลอดครับ นี่เขาเรียกว่าทิฏฐิครับ ทิฏฐิ ที่ไม่ละความพยายามครับจะเอาชนะคะคานให้ได้ครับ ผมพูดบ่อยๆว่า บ้านเมืองจะชิบหายทั้งมัน กูได้ความสะใจ กูพอใจครับ ที่เอานายกทักษิณเข้าไปอยู่ในคุกได้ เอาตระกูลชินวัตรออกจากตำแหน่งได้ครับ กูพอใจแล้วครับ ดีขึ้นไหมฮะ รู้สึกหายใจโล่งขึ้นหรือยัง รู้สึกนอนหลับ กินข้าวอิ่ม นอนฝันดีหรือยังครับ แต่ถ้าคุณเป็นโรคจิตพวกนี้ครับ มันก็น่าจะดีนะ แต่ถ้าคุณยังรักประเทศชาติอยู่ครับ คุณต้องเก็บมาคิดแล้วว่าสิ่งที่กูทำไปเนี่ยครับ มันมีผลมันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติหรือเปล่า กูเอาคนดีๆเนี่ยครับ เอาไปขังไว้ คนคิดเพื่อประเทศชาติเนี่ยเอาไปไว้ นะฮะ เอาไปไว้ที่คุมขังครับ แต่ไอคนที่โกงกินไอคนที่ เขมือบสังคมอยู่ตอนนี้ครับ ขย่ำประเทศชาติอยู่นั่นก็ยี่นะขยี้ประเทศชาติจนเป็นผุยผงอยู่ตอนนี้ครับ อย่างที่เห็นนี่ครับ บริษัทที่รับเหมา ของประเทศนี่ครับไม่กี่บริษัทที่ทำความเสียหายทำให้พี่น้อง ประชาชนเสียโอกาสทำให้พี่น้องประชาชนเสียชีวิต ทุกกลภาพ บนท้องถนนนี่ครับ พี่น้องประชาชนใช้ถนนนี่ครับ 300,000 วันหนึ่งในกี่แสนกี่ล้านคนครับ ต้องมาหยุดชะงักกับพวกนี้ครับกับโครงการพวกนี้ อย่าบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับนี่มันเป็นเรื่อง อะไรล่ะครับ วินาศภัยหรืออะไร <laughs> เขาจะเรียกไงครับ มันก็ต้องไปมองว่าใครรับเหมาครับ ใครรับเหมา ใครจะรับผิดชอบตรงนี้ครับค่าเสียหายของประเทศนี่ครับ เดือดร้อนยันคนป่วยอ่ะ และที่สำคัญครับ มาขายหน้าขายตาหน้าโรงพยาบาลด้วย งานนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบครับ ไม่ใช่โทษนั่นโทษนี่ครับ ไม่ใช่ว่าปัดกันพันละวันครับ ไม่ได้สนใจแล้วครับพี่น้องประชาชนจะเสียประโยชน์ยังไง การทำมาหากินของพี่น้อง กระทบกระเทือนยังไงครับ มีสำคัญนะครับ แต่ถ้าพี่น้องมองบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ มันเรื่องสุดวิสัยไว้หนุ่มเสลภูมิ นะครับดินมันถล่มดินมันสไลด์เนี่ยครับ คือต้องดูก่อนนะครับมูลเหตุฮะถ้าคุณไม่ไปก่อสร้าง ในบริเวณนั้นครับมันจะทรุดไหมมันจะพังไหมครับ มันต้อง สืบสาวราวเรื่องมาแต่ต้นเหตุว่าทำไมดินมันทรุดครับ คุณไม่ศึกษาคุณไม่วิจัยเลยครับคุณไม่ตรวจสอบเลยชั้นดินเป็นยังไง นะฮะ การเคลื่อนตัวของพื้นที่มันเป็นยังไงครับ คือต้องบอกว่าโครงการระดับชาตินะครับ คุณจะทำแบบว่าไปขุด หา อะไรล่ะหาจิ้งหรีดไม่ได้นะ คุณต้องพร้อมครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ไม่ว่าจะเป็นการดูแลความ เขาเรียกว่า ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาครับ คุณต้องดูแลครับเพราะว่าคุณไปรับเหมามานะครับมันอยู่ในงบประมาณของการรับเหมานะครับการนะสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะสร้างความปลอดภัยกับคนที่สัญจรไปมาครับ ตรงนั้นเขาคิดไปหมดแล้วครับ อยู่ในด้านของงบประมาณที่จะมาก่อสร้างนี้แหละครับ แต่คุณไม่สามารถที่จะปกป้องพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาได้เลยครับ สิทธิของพี่น้องประชาชนนี่ครับที่เขาสัญจรไปมาทำมาค้าขายอยู่บนเส้นนั้นครับ คุณไม่สามารถปกป้องเขาได้เลยครับ นั่นหมายความว่าความผิดพลาดของบริษัทที่ไปรับเหมาก่อสร้างตรงนั้นต้องรับผิดชอบเต็มๆครับ อย่าโยนขี้ให้คนอื่นครับ ผมถึงถามไงว่า เราเห็นข้างนอกนี่ครับมีรถหล่นลงไปมีดินสไลด์ลงไปครับผมถามข้างในหน่อยสิครับว่ามีใครบอกหรือยังว่ามีใครปลอดภัยหรือเปล่ามีใครได้รับอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าครับยังไม่แถลงนะ ไม่มีใครถามนะ ถามบอกจะถมหลุมกันยังไงอีกแล้วครับ เหมือนกันกับตั้งบ่อนคาสิโนเนี่ยตามตะเข็บชายแดนว่าจะทุบกันเมื่อไหร่ ไม่ได้ถามมูลเหตุมาเลยครับ ต้นน้ำมันเป็นยังไง มาถามที่ปลายน้ำแล้วครับจะทุบตึกกันยังไงนี่เช่นเดียวกันครับ ไม่จ่อปากก็ถามเลยก็จะถมยังไงจะแก้ไขยังไงครับ ถามเขาหน่อยสิครับบอกว่าในหลุมนั้นที่ดินสไลด์ลงไปนะครับมันเป็นอุโมงค์หรือมันเป็นชั้นบาดาลครับ ศึกษาก่อนครับ แล้วก็ถามผู้รู้ครับ ให้เขาตอบ จะได้ชัดเจนครับ จะได้หายข้อข้องใจกับพี่น้องประชาชนด้วยครับ อย่าสักแต่ถามครับ ว่าหลุมนี้จะถมกันเมื่อไหร่จะถมเมื่อไหร่จะเต็มครับ ต้องรับผิดชอบด้วยครับ ถ้าคุณไม่มาก่อสร้างตรงนั้นครับ เหตุการณ์นี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นครับ มันมีผลกระทบกระเทือนแน่นอนครับ เพราะว่าคุณประมาทเลินเล่อเองครับ คุณไม่มีเขาเรียกว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยในการก่อสร้าง ผมใช้คำนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วครับ หลายคนอย่ามองเผินๆว่าดินมันสไลด์ของมัน ดินมันยุบตัวของมันครับไม่ใช่หรอกครับ มันไม่ใช่ครับ มันต้องมีเหตุครับ ต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงครับ ก่อนที่จะเป็นดินสไลด์เนี่ยครับ มันกระทบกระเทือนจากโครงสร้างอะไรครับ ใครจะคิดยังไงผมไม่รู้ครับ แต่ผมคิดแบบนี้ครับ ถามไปทางอากาศนี่แหละครับ ใครจะตอบก็ตอบ ใครไม่ตอบก็เป็นคำถามไว้ก็แล้วกันครับ ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วครับ ผมก็รอคำตอบอยู่เหมือนกันนะ ก็ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ